ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังหมอชาวบ้านครับมื้อนี้บรรยากาศยามค่ำๆครับมื้อนี้ หมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจาก หมู่จากพวกครับว่าควายขึ้นเด้อว่าสันว่าให้มาผสมให้แน่ว่าสันว่าครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับมาทำการผสมควายอยู่ ให้พี่ให้น้องเฮาครับอยู่ทั้งกลับบ้านล่ะครับมื้อนี้ปิดท้ายรายการกลับบ้านครับของเพื่อนย่าครับ มื้อนี้หมอชาวบ้านได้รับโอกาสจากหมู่จากพวกครับว่าควายขึ้นครับ ว่าให้มาทำการผสมให้ในเด้อครับรอบแรงๆรอบ ปิดท้ายรายการนี้มากับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับเพราะว่ามื้อนี้เดินสายคนละทาง เพิ่งได้มาพ่อมาเห็นกับคุณหมอแจ๋วเฮา รอบแรกนี่แหละครับมื้อนี้ มากับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับ ครับ เอาวันนี้หมอชาวบ้านครับมื้อนี้ให้ว่า ได้รับโอกาสจาก หมู่จากพวกครับจากเพื่อนนะครับว่าให้มาผสม ควายให้เด้อว่าสันมาให้ว่าคอกนี่ก็มีทั้งวัวทั้งควายครับอันนี้เป็นงัวเพิ่นครับ อันพุ่นเป็นควายครับ มื้อนี้หมอชาวบ้านก็สิมา ทำการผสม ยันแม่นนางนี่แหละครับเพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าควายสาวครับ ครับเอายางเลาะหาควายเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ <laughs> เบิ่งควายเพิ่นก่อนครับโอ้หัวบรรยากาศนะว่าน้ำทงไห้ทงหน้าของเพิ่นดีครับอันนี้ใส่เครื่องปั่นครับเสียงบึมๆอยู่นี่เป็นเครื่องปั่นไฟครับ เพราะว่าบ่มีไอ้ไฟฟ้าตัวใดเพื่อนขึ้นเพื่อน ตัวใดขึ้น ควายตัวใดขึ้น นี่ครับอันนี้เสี่ยหย้าครับเจ้าของฟาร์ม <laughs> เอาครับ มื้อนี้เพิ่นว่าให้มาผสมควายให้ในเด้อว่าซั่นโอ้มันใหญ่แล้วตัวนี้แม่ ครับพุ่นครับบรรยากาศน้ำทงไห้ทงหน้าครับ หมอชาวบ้านก็อยู่จังซี่แหละครับอยู่กับพี่กับน้องเฮาซี่แหละครับ บ่วางว่าว่าควาย กันพี่น้องเกษตรกรเพิ่นให้โอกาสก็มาใส่ได้เบิดแหละครับมื้อนี้มาผสมนางนี่แหละครับ เดี๋ยวนะเพื่อนเฮาเบิ่งก่อน เอานางนี่คือไงเถอะเพื่อน คือทรงงามเถอะวะ
มัน2 ปีกว่าเลยได้นี่
โอ้ มันลูกตัวใดหูจักบ่
เขาว่าลูกอันคันซื้อของเขาที่แรกเขาก็ว่าเขายันแต่เป็นบักซูโม่หลายกว่า
ซูโม่แม่นบ่
แม่น
ครับ อันนี้บ่แน่ใจนะครับเด้อได้ยินไอ้เพื่อนเพิ่นว่าย่านแม่นซูโม่ ย่านแม่นลูกซูโม่แล้วว่าซั่นว่าแต่ว่าข้อมูลนี่บ่ชัดเจนปานใดเพราะว่าซื้อเพิ่นมาเนาะเพื่อนเนาะ
แม่นซื้อมาแต่หนองบัวลำพู
ซื้อ ครับซื้อมาจากหนองบัวลำพูครับ อันนี้เป็นควายสาวนะครับเพิ่งอายุได้ประมาณ2 ปีกว่าเนาะ2 ปีกว่าบ่
แม่น 2 ปีกว่าแหละ
2 ปีกว่าครับ เบิ่งจากไอ้ เอาขึ้นแท้แน่นอนเด้อเบิ่งจากอวัยวะเพศครับชัดเจนครับชัดเจนเพศบวมครับอวัยวะเพศบวมนี่อันนี้ชัดเจนแล้วครับ
แม่นมือเจ้าพวก อันนั้นยังสายเพชรอุดร
มันมีอาการแบบใดเพื่อน
ฮะ
ความเขาติ
โค้มเลย
มีน้ำใสๆไหลออกบ่
บ่ มันไหลออกแต่2 มือก่อนนั่น
โอ้ก่อนหน้านั้นเนาะแต่ว่ามื้อเช้าปกติซุมื้อเคยโค้มเขาบ่
บ่
โอเคครับ
พอเขานับแล้วมันตรงรอบมาแล้ว
โอ้รอบพอดีมันเคยเป็นมารอบนึงแล้วโอเคโอเคครับปัจจัยครับ
เออไปรอบหนึ่งนี่รอบสอง อันนั้นสายเพชรอุดรแท้ละเนี่ย
อันนั้นนะใจโอ้นั่งนี่งามเลยครับเด้อ
สายลูกเสือเพชรอุดรเลยล่ะ
อันนี้ให้ว่าสายเพชรอุดรครับเพชรอุดรครับนั่งนี่ครับ อันนี้รอบผ่านรอบเป็นบ่เพื่อน
แม่นฟ้าฮอดรอบแล้ว
ครับอันนี้ผสมไปเลยนะครับเด้อหมอชาวบ้านใส่เข้าไปแล้วครับใส่เบิ่มพันล้านครับ รอบผ่านรอบครับอันนี้เป็นสายเพชรอุดรครับ อันนี้แน่นอนเลยแล้ว
ยังผ่านแล้วผมตัวพุ่นผ่าน
โอ้ตัวนั้นผ่านแล้วอันฮะมาใส่เบิ่มเนาะไว้เนาะ
รอบแล้ว แม่นเบิ่มหมดเลย
อันตัวนี้ตัวซื้อมาตัวไหนก่อน
แสนเอ็ด
ซื้อ110,000ครับตัวนี้ เพิ่นซื้อมา110,000เลยครับเด้อตัวนี้ควายตัวนี้ครับซื้อมา110,000แต่ว่าหมอชาวบ้านมาใส่แล้วครับใส่เบิ่มพันล้านไว้ ครับ ควายตัวนี้ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ใส่ได้อยู่ครับ โดยรวมก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับอันนี้ซื้อมา110,000ว่าสันว่า ครับซื้อมา110,000อันนี้ หมอชาวบ้านใส่เบิ่มพันล้านเลยครับอันนี้รอผ่านรอบเลยครับเด้อ ส่วนนั่งนี่ครับผ่านรอบเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ใส่เบิ่มแล้วครับคอกนี้ให้ว่า เพิ่นว่าเอาเบิ่มพันล้านเด้อว่าซั่นว่าใส่เบิ่มเบิดครับจองเบิ่มพันล้านเบิด เมื่อนี้หมอชาวบ้านก็ได้รับโอกาสจาก พี่น้องเกษตรกรเฮากลับบ้านนี่นะครับ มาให้มาผสมให้ได้นี่ครับนั่งนี่ครับอันนี้ก็ ใส่เบิ่มพันล้านเข้าไปอันนี้นะท้องแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนั่งนี่ปิดบัญชีแล้ว ส่วนนั่งนี่นั่น รอบผ่านรอบครับ อันนี้เพิ่นว่าสายเพชรอุดรแล้วว่าซั่นว่า ครับใส่เบิ่มพันล้านเข้าไปแล้วครับ อ๋อหมอชาวบ้านเบิ่งว่าเบิ่งควายของ พี่ของน้องแล้วก็สิไป เตรียมตัวครับออกอาวุธผสมงัวกันนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศน้ำ ตรงให้ ครับเอาบัดนี้หมอชาวบ้านครับก็ได้ทำการผสมให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อตัวนี้แปลว่าใส่ตามใจพี่น้องเกษตรกรเฮาละครับ เพื่อนเพิ่นว่าอยากได้เบิ่มพันล้านครับคอกนี้ให้ว่าเบิ่มพันล้านเบิดทุกตัวเลยครับ ควายอยู่นี่ให้ถือว่าใส่ได้ครับ อันนี้ควายสาวด้วยครับเด้อแต่ว่าหักไงครับอันนี้ใส่ตัวได้เพื่อน นี่ครับอันนี้เจ้าของ
เบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านของแท้ครับนี่จัดให้ตามใจ ไอ้พี่น้องเกษตรกรเฮาครับว่าอยากได้เบิ่มพันล้าน อันนี้ก็สุดยอดพ่อพันธุ์แหละครับเอาเบิ่มพันล้านเท่านี้อันเบิ่มของแท้ก็ต้องจ้างซี่แหละครับรูปเบิ่มพันล้านเอาช่วงนี้ให้ว่าหมอชาวบ้านให้ว่าใส่เบิ่มพันล้านแหละครับส่วนมาก ให้ว่าพี่น้องเกษตรกรก็เจาะจงมาเลยว่าเอาเบิ่มพันล้านเด้อว่าท่าน เอาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ อ้อมอยู่นี่มีแต่ควายตัวที่ว่าใส่ได้ครับอันนี้เป็นควายสาวนะครับเด้อแต่ว่าผสมง่ายเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาแล้ว 2-3 ครั้งแล้วครับ มดลูกก็ถือว่าใหญ่สมบูรณ์ดีครับสอดง่าย อันนี้คันเป็นลักษณะจังสี่ก็ให้ว่าโอกาสติดสูงแหละครับ นะครับเพราะว่าส่วนมากควายเฮานี่ก็สิผสมบ่ยาก ขอให้เพิ่นเป็นสัตว์ชัดเจนนี่ก็ได้เลยเอาออกมาเบิ่งทางนอกแล้วลูก ครับใหญ่อยู่ครับแข้งขาถือว่าใหญ่
เดินหน้าก่อน
ตัวนี้ซื้อมาแพงบ่เพิ่น ตะกี้
ซื้อมา ตั้งกี่50อ่ะ
50,000เนาะ
ซื้อมาแต่ปีกว่า
ครับตัวนี้ซื้อมา50,000ครับ ครับเอามาเบิ่งด้านนอกตัวบัด นี่ครับนี่ครับ โอ้ใหญ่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 อยู่เพื่อนขนาดอาจจะลืมว่าควายสาวเด้อถือว่าใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับอันนี้หมอชาวบ้านใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเบิ่มพันล้าน
ตัวประคอข้อมาเข็งเลยล่ะ
ครับ <laughs> ไอ้ว่าถือใจเบิ่นแห้งครับไอ้ว่าจองไว้ตั้งแต่บุญเลยครับตั้งแต่ควายขึ้นนั้น
แล้วเขาเอิ้นข้อปลาเข็ง
ที่แรกก็ได้ครับอันนี้ขึ้นได้ 3 ครั้งแล้ว
ตัวประคอข้อปลาเข็งเลยล่ะ
ครับว่าจากได้เบิ่มพันล้านหมอชาวบ้านก็จัดให้ครับ
ของแท้
ตามใจพี่น้องเกษตรกรเฮากับปุ่นทั้งในปุ่นก็อันตัวนั่งนั่นก็ผ่านได้หลายเดือนแล้วเนาะเพื่อนเนาะ
แม่นตัวนอนน้ำมันผ่านหลายเดือนตัวนี้กำลังผ่านรอบ
นั่งหนึ่งก็รอผ่านรอบ ครับ อันนี้รอผ่านรอบครับเอา
หลายเสือ
หมอชาวบ้านก็อยู่กับพี่กับน้องเฮาจังซี่แหละครับอยู่กับพี่น้องเกษตรกรเฮาจังซี่แหละครับมื้อนี้รอบค่ำๆว่าสิปิดท้ายรายการเฮาก็ยังอีกเจ้าหนึงนะของพอสายันบัดนี้ อันนั้นก็ควายคือกันครับ
นี่หลอดมันไว้เถอะ
หลอดไอเอาไปให้หมอเจียวเพิ่นเขียนให้นะ ครับหมอชาวบ้านก็สิเดินสายลุยต่อเด้อครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามครับในเพจ หมอชาวบ้านหมอเจียวปากแดงเอามานั่งให้หนังลูก <laughs> นั่งบังทับควายเตะ แยกมาบันนั่งบังทับควายตัวนี้โอ้ครับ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  หมอชาวบ้านครับหมอเจียวปากแดง YouTube กับหัวหน้าหน่อยสปาย .com ครับ หมอชาวบ้านครับไปต่อก่อนเด้อครับเด้อเพราะว่ายังมันยังอีกเจ้าหนึงแหละครับที่ไปผสม ควายอยู่ส่วนฟังทั้งพุ่นแหละครับขอบคุณครับ